อ่ะค่ะพี่น้อง มื้อเช้านี่แม่ครัวลง ตัวเลขแนวทาง ปูนาให้โชคแม่นบ่พี่น้อง มี เอฟ ซี ส่งมาให้เบิงพี่น้อง แม่นอีหลีตัวนี้ เบิงแหน่จังไดจังไปคาบมาพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ปูนาให้โชค โอ้ แม่ครัวก็เพิ่งจะเกิดขึ้นมาเพิ่งจะเห็นนี่ล่ะ เอาปูเอามาแต่ไสนอว่าซันเด้เพิ่นว่า นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ เพื่อจะได้จังบังเอิญคาบลอตเตอรี่มาเนาะมึงเนี่ย โอ้อะคลิปนี้สิพาไปฟังไผบัดนี้สายด่วนกทม มาแบบกระทันหันมาแบบบ่ให้ซุ่มให้เสียงพี่น้อง มาโดยมาโดยบ่ได้กัน
เบอร์โทรศัพท์ผมอยู่ไส
ฮัลโหล
บ่เห็นดอกครับ
ฮัลโหล
ครับ
อ้าวโหล
ครับ
ว่างไปว่างไป
ว่างหรือครับ
บ่คือเป็น
ห้องก็มาฮอดเฮียนครับ
คือกันแม่ครัวกับหัวกะหอดคือกันนี่ ไปไปชะโนดมากก็เลยไปซื้อเอากระดาษกระดาษเบิดมือเศร้านี่
เขียนเขียนเบอร์โทรศัพท์ก่อนเนี่ยผมจะบอกเพิ่นอยู่
เอาพี่น้องสายด่วนกทมงวดที่ผ่านมาวิ่งบนศูนย์ตัวเดียวแต่ว่าบนหลุดตะวันลางเข่าจังคักพี่น้องวิ่งสามตัวเดียวจับคู่มีสามหกสามเจ็ดนี่คือสายด่วนกทมงวดที่ผ่านมาเนาะเอาผู้ใดติดตามสายด่วนตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยข่อยนี่ละบ่เปลี่ยนดอก
หกแปดสายด่วน ก ทม โอเคยัง
โอเคครับ
อ่าพร้อมแล้วเนาะ
ครับ
คันสิว่างละลากะย่าน เอฟ ซี เพิ่นรอติ
ย่านเพิ่นรอครับเพราะว่าหมู่ผมส่งลงไปเพิ่นถามไหมครับ
เออเอาเฮาพร้อมมื้อใดกะเฮาลงมือนั่นเพราะว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นฝ้าวไปจับหาลอตเตอรี่
เมียนครับ
อืม เอาพร้อมแล้ว สำหรับผู้รอสายด่วนมากแบบ แบบกระทันหันเด้อพี่น้องเด้อ
แก้มือบนครับงวดน่ะ
อ่าวิ่งบน
บน เด่นบน เก้าสองเกตครับ
เอาเด่นบ่
เอาเด่นก้อนครับตัวนี้เลยครับ
บน เทิงวิ่งเทิงเด่นเด้อพี่น้องเด้อมันได้เขียนวิ่งแล้วอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับคือเก่ามันเหรอครับ
เก้าสองเจ็ดแม่นบ่
เก้าสองเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
สองเจ็ดโอ้มาล้านเปอร์เซ็นต์
จับคู่ครับบัดเนี่ย
อ่า
หกเก้าสองครับ
หกเก้าสอง
หกสองเจ็ดครับ
หก สองเจ็ด
ก็ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้า สอง
สองตัวมีเก้าศูนย์ครับ
เก้า ศูนย์
เก้าสองครับ
เก้า สอง
แล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์ เจ็ด
สองเจ็ดครับ
สอง เจ็ด
กันสองหางสองสี่กับสองหกครับแม่ขั้วงวันนี้มันเป็นสัญจรครับผมบ่กล้าตัดสินใจครับ สู่สัญจรครับ
สองสี่บ่
กันสองสี่กับสองหกครับ
โอเค
คือติดเองนำโชควัดสุดตัวครับงวดเนี่ยคือเอาสู่สัญจรครับเพราะว่าผมสัญจรผมบ่เคยพลาดสัญจรครับ
อ่ะโอเคตัวกันก็คือสองสี่กับสองหก
ตัวเน้นคือเก้าสองกับสองเกียรเลยครับ
เก้าสองกับสองเจ็ดแม่นบ่
ครับเอาเต็มทีครับสองตัวนี้
โอเค เอา
วิ่งล่างครับนะ
ตัววิ่งแม่นบ่
ครับวิ่งเลยครับ
วิ่งล่าง
อืม ครับหนึ่งกับสองครับ
วันนี้คือได้สองตัววะ
มันเลขมันสูตรมันสูตรมันที่บ่หลุดคือศูนย์หนึ่งสองครับแม่ครัว เพราะว่างวดบางหันตัวติดมันหาหกเจ็ดงวดนี้มันศูนย์หนึ่งสอง ผมตัดศูนย์ออกเอาขึ้นไปบนเลย เลยเอาลงมาใส่กัน ล่างครับ
อ่าโอเค
ครับคือคือสู่สัญจรคือว่าครับแม่ครัวอิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ
ครับ จับคู่
หนึ่งสองครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสามครับ
หนึ่งสาม
สองสามครับ
สองสาม
แล้วก็สองสี่ครับ
สองสี่
กันหนึ่งหนึ่งหากับ สองหาครับ
หนึ่งห้า สองห้า
แล้วก็วงกลมหนึ่งสองครับสามสองครับ ขาดขาดที่เก้าเหรอครับ
หนึ่งสองกับสามสอง
ครับ
เอา สำหรับผู้รอสายด่วนกทมเนาะ
ครับมั่นใจครับสู่สู่สุดปลายปีครับสู่สุดปลายปีเอารับโชคใส่ปีใหม่ครับ
โอเค อ่ะ
คันนี้คันนี้เบิดสุดฝีมือแล้วครับแม่ครัว
เอากระธรรมดาละ อ่าบ่จะบ่ต้องไปวันมันนะซ้ำ
ครับ
อัน สัญจรนี่เฮาผ่านมาปีนึงบ่แม่นหน่อยเที่ยนี่ล่ะ
สัญจรใดผมว่าผ่านอย่างเดียวครับสัญจรเรียกผมเข้าสูงว่า
แม่น อ่ะผู้ใดรอสายด่วนกทมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอบที่ผ่านมา ศูนย์บนหลุดแต่ว่าลาง ฟันตัวเดียวคือสามจับคู่มีสองคู่มีสามหกกับสามเจ็ด รอบที่ผ่านมาสายด่วน
เพราะ ครับรอบมังหันมันก็จับเอาเลขศูนย์น้ำเพิ่นเนาะครับของเจ้าของก็ซีเขามาหาแหละครับ
อ่า
รอบนี้บ่พลาดครับรอบเนี้ยจับของเจ้าของครับของเพิ่น มาสองตัวของเพิ่นมาสองตัวของเจ้าของยังเลขน้ำโชคก็ยืนยืนอยู่เลขน้ำโชคคือเก่าครับ
โอเค
ครับ
อ่ะสำหรับผู้รอสายด่วนนะพี่น้องเด้อ รอบนี้มีเด่นว่าเป็นตัววิ่ง เด่นบน
เป็นตัวเด่นนะครับแม่นแม่นมันครูเด่นบนก็คือซื้อได้เลยครับว่างได้เลยครับเก้าสองเจ็ดนะเป็นตัวเด่นเลยเลยครับนะ
เก้าสองเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ บน จับคู่คือหกเก้าสองหกสองเจ็ดศูนย์เก้าสอง สำหรับสองตัวมีเก้าศูนย์เก้าสองศูนย์เจ็ดและสองเจ็ดเน้นๆไปคักๆคือเก้าสองกับสองเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดบนของสายด่วนกทม นี่ค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนล่างวิ่ง หนึ่งกับสองตัดบ่ได้คืองวดก่อนนั่นงวดก่อนผันฟันตัวเดียว รอบนี้มาหนึ่งกับสอง จับคู่มีหนึ่งสองหนึ่งสาม สองสามสองสี่กันคือหนึ่งหากับสองหา เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับผู้ใดตามสายด่วนกทมมาแล้ว เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้ออ่าเซียนบรบือ
ครับขอให้แม่ครัวสุขภาพแข็งแรงและ เอฟ ซี สู้ทุกคนให้โชคหมานใส่ปีใหม่ครับ
ค่ะเช่นกันเด้อ
ครับครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขของ อ่ะสายด่วนกทม อ่ะแนบกันไว้คือ งวดที่ผ่านมาเป็นจังไดงวดนี้เป็นจังไดเนาะสี่คู่คือเก่าล่ะพี่น้อง เลขสามตัวกับสามคู่คือเก่า แต่ว่าเลขล่างอยากหลายตัวก็จักน้อยแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้สองคู่คือหนึ่งสองกับสองสามคือเก่า เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของสายด่วนกทมพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ มักชอบกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ